ฟันธงว่าคิดยังไง ฉันเองไม่เก่งเรื่องเดาช่วยเฉลยฉันหน่อย
จุดประสงค์ไม่ชัดเจนนะฮะ
เพลงใหม่นะฮะจากน้องพันธ์บรการนะเพลงนี้เนี่ยเขาพูดถึงนี่เลย พูดถึงการที่เราทำดีครับแล้วทำดีเนี่ยที่เราคิดไปเองว่าเธอเนี่ยคิดดีกับเราด้วยหรือเปล่า
ครับ นี่ก็
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจุดประสงค์ของเราเนี่ยมันไม่ชัดเจนหรือว่าเธอไม่เข้าใจในตัวเรา
พูดถึงหายหน้าหายตาไปนานแต่เมื่อวานเจอ
พันเหรอพันเหรอ
โอ้โหยังแบ๊วอยู่เลยนะ
น่ารัก
เป็นแบ๊วร็อกบล็อกแล้วแบ๊วร็อก
แบลร็อกบล็อกแล้วถูกแล้วแล้วก็ลักษณะของเขานี่คือผิวพม่าในตาแขกแล้วก็นิสัยแบบดูกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก
ใช่ ผิวพม่าในตาแขก
ครับผม
ไม่เลือกนะครับ
<laughs> ไอ้พันมันดุนะเว้ย
ครับอ่ะเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงเพลงป้ายแดงนะครับ
EFM เพลงป้ายแดง
ตอนนี้มีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคุณผู้ฟังครับสำหรับมันใหญ่มากปีนี้ปีที่4เข้าไปแล้วนะฮะ
พิเศษนะฮะคนที่เป็นลูกค้าของเชฟโรเลตฟังให้ดีครับเพราะว่ามันใหญ่มากในปีนี้ปีที่ 4 ไปทางไหนก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังครับยิ่งเฉพาะคนที่ขับเชฟวี่นะฮะ
ครับ
ใหญ่ครับงานครับงานนี้
เพราะว่าได้ทั้งที่จอดรถส่วนตัวทั้งหมด200คันนะฮะ
ที่สำคัญคุณอาร์ตครับที่จอดรถส่วนตัวไม่พอครับใกล้ทางเข้างานอีกด้วยทั้ง Exclusive Zone นะฮะเพราะว่าตรงข้ามกับเวทีปากช่องเลยมีจอด้วยนะฮะ
Live Streaming
Live Streaming แล้วก็ที่สำคัญครับลูกค้าของเชฟวี่เนี่ยมีที่นอนเอกเขนกครับบนที่นอนแบบ Big Bag Bean Bag
Bean bag bean bag
Bean Bag
big bag เอาไว้น้ำท่วมแต่ครับผม มันนอนทำไมใน big bag ฮะ
ที่นอนแบบ bean bag ที่เป็นโฟมนอนสบายๆไม่พอ
แล้วก็มีจุดชาร์จมือถือแบบฟรี Wi-Fi นะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ดูคอนเสิร์ตส่วนตัวไม่ต้องเบียดกับใคร
ถูก
เวทีวัวแล้วก็เวทีชิงช้าสวรรค์
เรื่องความสบายไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเขาเตรียมอาหารนะฮะแล้วก็เครื่องดื่มฟรีตลอดงานสำหรับคนที่เป็นลูกค้าของเชฟวี่นะฮะ
ใช่นะฮะลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ได้ที่1734นะครับโทรเลยนะฮะ1734หรือว่าทาง www.chevrolet.co.th นะครับ
สำหรับใครที่เป็นลูกค้านะฮะแล้วก็ไม่อยากลุ้นรับบัตรไปแย่งกับใครสามารถเข้าไปกดไลค์ในหน้าแฟนเพจของ Facebook ของ Chevrolet Thailand ได้และที่สำคัญเล่นเกมของเขาปุ๊บเนี่ยคุณรู้เลยครับว่าคุณได้รางวัลอะไรบ้าง
ครับผม ติดตามให้ดีครับเชฟโรเลตมอบให้ถึงขนาดนี้แล้วไปเจอกันได้ที่มันใหญ่มากปีที่4นะครับ
E-Inside
โดย B-Trend Gift Fest The Mall Emporium และ Paragon
อย่างที่เกิดกันไว้ครับวันนี้นะฮะจะมีศิลปินที่เป็นดูโอพี่น้องเลยอยู่วงการเพลงไทยมานานตั้งแต่ผมยังเด็กเลยและทุกวันนี้เขาก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากเราด้วย
เราเจอกันคราวที่แล้วกับโสดไม่รู้ตัว
ถูกต้อง
ครั้งนี้มาใหม่สวัสดีพี่บาสพี่บอลนะครับว้
สวัสดีครับ
ครับ
าวสุดยอดเลยนะ
วันนี้พี่บาสพี่บอลครับมีซิงเกิลอะไรมาฝากฮะชาว 94 FM ครับ
ซิงเกิลที่สองครับเกลียดคนหลายใจครับ
เกลียดคนหลายใจ
เกลียดคนหลายใจนี่ก็ในอัลบั้มพัฒนาการใช่ครับโอ้โหเป็นไงครับซิงเกิลนี้คืออะไรยังไงแนะนำได้เลย
ใช่ครับ
เนื้อหาของเพลงครับพี่
เนื้อหาของเพลงก็ตรงๆกับ ชื่อเพลงนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบคนหลายใจอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่ผิดหวังกับความรักเนี่ยจะบอก
เกี่ยวเลย
ยวเลยครับ
คนละ part เลย
MV ค่อนข้างดราม่านิดนึงครับ
อ
คือเพืลงนี้เนี่ยอย่างที่เราเคยบอกว่าเพลงนี้ผมเป็นตัวแทนร้องเพลงนี้ให้กับผู้หญิง
ม
ครับ
ครับ
คือเปรียบเสมือนตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วเรา
อ่า
อืม
ถ่ายทอดแทนผู้หญิงฮะ
อ๋
ใน MV เนี่ยมัน
มันเป็นเรื่องของผู้
อ
จะเป็น
หญิงบอกผู้ชาย
ใช่
ฮะ
อ่า
ประมาณนั้น
ใน MV มันจะเป็นอุทาหรณ์กับเกี่ยวกับความรักของผู้หญิง
ครับ
ครับ
ความรักเนี่ยมันต้องรักแบบมีสติอะใน MV
อืม
อืม
มันจะเขียนเลยว่าอะไรนะ เพลงนี้ขอเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงที่มีความเชื่อในความรักแบบไร้สติ
โอ้โห
ต้องดูต้องดู
คือเป็น feel เหมือนแบบเสียดสีสังคมนิดนึง
จริงๆเพลงนี้เนี่ยผมพยายามบางแก้วชุดนี้พยายามถ้าเกิด
นิด
MV จะพยายามทำให้มันมีแง่คิดทางสังคม
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
จงใจให้เป็นอย่างนั้น
คือเอาให้รู้ให้ตรงๆอ่ะเนาะ
คือส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ไม่ต้องอ้อม
ศิลปินที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะถ่ายทอดมุมมองของผู้ชายที่รู้สึกว่าโดนผู้หญิงหลอก
อ่า
ใช่
แต่คราวเนี้ยฮะบัส
ผมกลับกัน
กลับกันเลยเราถ่ายทอดมุมมองของผู้หญิงบ้าง
ครับ
เข้าใจแล้วไงเรา
ใช่ครับ
ที่เจอพวกผู้ชายนิสัยไม่
เข้าใจ
ครับ
อ่า
ดีแล้วผู้หญิงเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรักผู้ชายมากจนตัวเองขาดสติ
เอ
อ่า
อโอ้โหนี่มาทางผู้หญิงแล้วเอาใจกันเต็มที่เลย
นั
นะครับ
่นนั่นนั่น
และ MV ตัวนี้เห็นรู้สึกว่าได้
น้องส้มทันสินีครับ
โอ้ไปเจออะไรกันยังไงฮะ
จริงๆรู้จักกันอยู่แล้วครับจริงๆรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
รู้จักกันอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วคือในด้วยบทที่เราทำเนี่ย
มันค่อนข้างดราม่าร้องไห้เยอะ
ค่อนข้างจะต้องร้องไห้เยอะ
ครับ
อืม
เราก็เกรงว่าถ้าเกิดเรา casting นักแสดงใหม่ๆมาแล้วก็อาจจะไม่ได้อย่างที่ต้องการอะไรเงี้ย
ครับ
ฮะ
ก็คิดว่าเอามืออาชีพดีกว่าแล้วอย่างคือ
อืม
อ๋อ
เขาร้องไห้เก่งมากเลย
สั่งได้เลย
สั่งปุ๊บโอ้โห
ใช่ครับ
นี่พี่บาสพี่บอลเป็นคนเลือกเลยเปล่าต้องเป็นผู้หญิงคนนี้
ใช่ใช่ครับ
คือจริงๆ MV ตัวนี้ต้องบอกก่อนครับตอนแรกเนี่ยไม่จริงไม่ได้เลือกส้มนะฮะ
ครับ
ฮะ
คือทำบทไปแล้วเลือกตัวแสดงไปแล้วครับแต่ว่าบทมันแก้ถึง4ครั้งแล้วยกกองไปครั้งหนึ่ง
อ้าว
พอยกกองเสร็จผมก็เลยคิดว่าไหนๆเราจะแก้บทแล้วเราเอาคนที่แบบพร้อมที่จะมาเล่นเลยดีกว่า
อืม
ครับ
ครับ
ก็เลยคุยกับส้มเลยครับ
ผม
ก็ตกลงเป็นคุณส้มคนนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศในการถ่ายทำ MV ครับพี่
ก็สนุกดีครับก็เครียดดีครับ
อืม
<laughs> เพราะมันมีซีนแรงๆเยอะเลยครับ
คือ เราต้องบิ้วส่งน้องส้มไหมฮะ
ไม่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 ครับ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องครับเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขา
โอ้โห
เขาสั่งได้จริงๆครับ
ค่อนข้างเขาสั่งได้จริงๆครับ
อืมแล้วตัวพี่เองได้ดีไซน์อะไรบ้างคะในตัวละการถ่ายทำอะไรเงี้ยว่าอยากได้ฉากนี้
ผมเป็นคนทำบทครับ
ทำบทครับ
ทำหมดเลย
ใช่ครับทั้งสองตัวเลยครับนี่ตัวที่สองก็ทำบทเองครับก็เลยแบบพยายามให้มันได้ตามที่คิดที่สุดเลยครับ
อืมอืม อื
ครับผม
มแล้วเป็นยังไงบ้างครับซิงเกิลนี้ปล่อยมาระยะหนึ่งแล้วทั้งเพลงทั้ง MV เงี้ยได้
ดีครับ
feedback กลับมาไงบ้าง
ส่วนใหญ่น้องๆชอบกันนะครับส่วนใหญ่น้องๆชอบกัน
น้องบอกสงสารนางเอก
สงสาร
เออใช่ feedback เลยบอกว่าสงสารนางเอก
<laughs> ใช่เพราะมันค่อน
อืม
นะฮะ
ข้างแรงนิดนึง
แล้วเราอยากรู้ inspiration ในการแต่งเพลงพี่ว่าเราแบบเรา
ทำไมไปถ่ายทอดทางด้านผู้หญิงอะไรเงี้ย
ไปเข้าใจใครสักคนหนึ่งถึงเอามาถ่ายทอด
ผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันแตกต่างเอาเราว่ากันแบบผู้ชายนะ
ผมว่าเรื่องของความผิดหวังอ่ะ
อ่า
ผู้หญิงเหมือนกันนะ
เหมือนกันแหละแต่เรื่องของความรู้สึกในการผิดหวังต่างกัน
ใช่
ผู้หญิงมีความเขาเรียกว่าอ่อนไหวมากกว่าผู้ชาย
ครับ
ครับ
ผู้ชายนี่แบบโอ๊ยอกหักแต่พอไปเที่ยวปุ๊บโอ๊ยเจอ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็เจอใหม่
สวยๆก็แล้วก็ลืม
อะไรอย่างเงี้ย
ดิวใหม่เริ่มใหม่
อะไรเงี้ย
7วันหาย7วันลืมแต่ผู้หญิงเขา
ดีลใหม่ อะไรอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ฝังใจ
ใช่ครับ
อื
มันเหมือนกับว่าสมมติว่าเขาผิดหวังแล้วพอเขาเจอคนที่เข้ามาในชีวิตเขาแล้ว
ม
ครับ
เหมือนกับว่า ทำดีกับเขาเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมอีกแล้ว มาอีกเหมือนเดิมอีกแล้ว
เหมือนเดิมแต่สุดท้ายก็ใจอ่อน
อื
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้งอีกอะไรเงี้ยครับ
ม ครับผม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อันนี้เป็นคน
อันนี้คุณด่าคุณเจมส์ทำไมครับเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้พูดเลย
แล้วใครที่อยู่ใกล้เคียงชีวิตพี่ครับที่ถ่ายทอดมุมนี้ให้พี่เห็นอะไรเงี้ยในการเอามาทำเพลงอ่ะ
จริงๆพี่บาเขาเป็นคนชอบเก็บข้อมูลอยู่แล้วครับเวลาคุยกับใครก็ตามแต่ครับ
ผมคนชอบสังเกตนะครับ อะไรเงี้ยน้องๆบางทีเขาเห็นแบบผิดหวังเขาโทรมาถามครับ
อ๋อ มาปรึกษา
โทรมาปรึกษา
ถ้าเป็นพี่บาจะทำยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
พี่บอกเป็นพี่พี่ก็ไม่รู้ต้องถามตัวเอง
โอ้เป็นศิลานีอ่ะพี่บาส
ประมาณนั้นครับ
อื
เนี่ย
ม
ต้นกำเนิดเพลงนี้อยู่ข้างนอกครับที่นั่งอยู่ข้างนอกนะครับ
อ๋อน้องๆแฟนคลับข้างนอกเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ครับก็อย่างน้องๆบางคนก็ตามมา10
ใช่ครับใช่
ปีแล้วไงครับ
ใช่มันก็เหมือน
ครับ
คือเราก็
พี่น้องกันแล้วครับปรึกษา
อืม
บางทีก็
ได้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋
ใช่
อ inspiration ก็บางทีก็มาจากแฟนคลับด้วย
อ
ใช่ครับ
ครับ
มาเล่าเรื่องให้ฟังมาปรึกษาพี่บาสพี่บอลก็เลยทำออกมาเป็นเพลง
ครับ
นะฮะกับซิงเกิลที่ชื่อว่าเกลียด
อืม
เจ็ดคนหลายใจ
คนหลายใจ
เออ
โอ้โห
ลองฟังไหมลองฟังไหมคุณนัท
มา
ทำหน่อยได้ครับ
มาพร้อมเลยฮะซิงเกิลนี้ลองฟังพร้อมๆกันคุณผู้ฟังครับ
ไหนอัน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 บนใช่ไหม
ซีดีอันบนเลยบนเลย
ใจ ก็เจ็บเองทุกที หัวใจที่มีมันเจ็บจนทนไม่ไหวเกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีแต่ผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแรงที่มี สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้ง สุดท้ายก็ลืมตัวเพลอใจ
อะไรประมาณนี้เดี๋ยวให้ฟังเต็มๆเดี๋ยวให้ฟังเต็มๆนะฮะน้องข้างนอกที่นั่งนี่ตอนนี้ก็เขารู้กันไหมครับว่าเป็นเรื่องราวของใครแฟนคลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ไม่รู้ครับเราไม่บอกครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่ได้บอก
อ้าวข้างนอกตอนนี้ถามไม่ใหญ่แล้วแกใช่ไหมแกใช่ไหมหรือว่าฉันครับยังไง
นี่แต่ว่าสังเกตนะฮะได้ฟังเสียงของรายการร้องแล้วซาวดนตรีแล้วมันยังมี
ครับ
กินอาย
กลิ่นอายแล้วก็เสน่ห์ของบางแก้วเหมือนเดิม
ครับ
คือร้องแบบตรงๆเลย
ครับ
ครับ
พลังแล้วก็ดนตรีนี่คือยังมีลายกีตาร์หนักๆอยู่ใส่เข้าไปเยอะเลยแล้วมีพัฒนาการในเรื่องของดนตรีอะไรบ้างฮะที่เป็นใหม่ๆแล้วใส่เข้ามาพี่
ครับ ครับ เพลงพัฒนาการนะครับอันนี้คือของใหม่เลยจริงๆ
มันจะเป็นเรื่องของเพลงเร็ว
ครับ
มันจะ
อืม
ใช่
เรื่องของเพลงเร็วครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าที่มันแตกต่างก็จะเป็นเพลงเร็วครับ
อื
ครับ
แต่เรากลับมาก็อยากจะร้องเพลงในสิ่งที่เราเคยทำ
ม
ที่เพื่อนๆเคยได้ยินอะไรเงี้ย
แนวในสิ่งที่เพื่อนๆเคยชอบกันเลยครับ
อื
คือจะเป็นกลิ่นๆมาแล้วก็อาจจะ
ม
ใช่
เติมเข้าไปนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ไม่ค่อยเขาเรียกอิงกระแสเท่าไหร่
อ่า
ทำเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เราก็มีทางของเราใช่ไหม
มีลายเซ็นเป็นของตัวเอง
ครับ
นะฮะเห็นรู้สึกว่าในอัลบั้มนี้พัฒนาการเนี่ยนะครับนอกจากเพลงที่สอนวัยรุ่นแล้วเป็นเพลงที่บอกถึงสังคมตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นยัง
อืม
ครับ
มีการทำงานร่วมกับปปส.ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเพลงอะไรยังไงฮะ
อ๋อชื่อเพลงว่าเอามันไปทิ้งครับ
ครับผม
เอามันไปทิ้ง
วันนี้ก็เป็นเพลงที่พูดเกี่ยวกับยาเสพติดคือ
ด้วยความที่ว่าเอาพี่พูดก่อน
ครับ
บอกว่ารักกันจริงก็อย่ามาชวนเล่นยาคือจะบอกว่าวัย
อืม
โอ้โห
ที่สุ่มเสี่ยงที่สุดคือวัยรุ่น
ฮะ
วัยรุ่นเราจะเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนชวนไปทางที่ดีมันก็ดีไป
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนชวนในทางไม่ดีเราก็บอกว่าอะไรที่มันไม่ดีก็มันไปทิ้ง
อ
ใช่
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นครับ
ืม
อันนี้คือแฟนคลับปรึกษาพี่อีกหรือเปล่าฮะข้างนอกใช่ไหมฮะอ๋อไม่มีแล้วนะครับ
อ๋อเปล่าครับ มีพ่อแม่ครับ
อ๋อครับครับครับ
คือบางคนเนี่ยเขามาแล้วพ่อแม่เขามาด้วยแม่เขามาด้วยเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่ครับ ฝากน้องด้วยนะลูกอะไรเงี้ย
ฝากน้องด้วยนะลูกอะไรเงี้ย
คือเหมือนว่าเขาก็ตามพี่บาสพี่บอล
ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาตามด้วยคุณแม่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ตาม
คุณแม่ก็มากับลูกด้วยฮะก็เหมือนกับว่า
อืม
อ๋อ
ฝากแม่ฝากน้องด้วยนะลูก
อย่างเงี้ย
คือบางทีน่ะคุณพ่อคุณแม่สอนไม่ค่อยฟัง
คือเหมือน
ครับ
ให้ไอดอลสอนเลยดีกว่า
เออ
ประมาณนี้ไปเลย
คืออย่างที่ผมบอกว่าเหมือนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่แต่เพื่อนเราจะฟังเพื่อนมากกว่า
อ่า
ครับ
มีอะไรจะปรึกษาเพื่อน
ครับ
เราจะปรึกษาพ่อแม่ต่อเมื่อเราไม่สามารถแก้มันได้
นอกจากเป็นเรื่องแล้ว ใช่
อ
นี่คือคื
อืม
ม
นี่คือความจริง
วามจริงของสังคมมันต้องยอมรับมันเป็นอย่างนี้จริง
ก็เลยทำให้น้องๆได้รู้ว่าการสอนเป็นเพลงคืออะไร
อ่า
ๆครับ
ชื่อเพลงว่าเอามันไปทิ้ง
ครับ
ใช่ครับ
เนื้อหามันพูดถึงอะไรบ้างครับพี่
ก็พูดตรงๆเลยครับว่าในเพลงก็บอกว่ารักกันจริงก็อย่ามาชวนเล่นยา
พูดถึงตรงๆเลยครับ ใครให้มาก็เอาไปทิ้ง
อืม
คือเราก็ทำเพลงให้ร่วมสมัยให้เข้ากับปัจจุบันเพราะเราคิดเผื่อว่าสมมติน้องๆไปประกวดดนตรี
อืม
ต่อต้านยาเสพติดจะได้เพลงนี้ไปใช้ได้
ใช่ครับ
เป็นเพลงที่มีจังหวะอะไร
อืม
โอ้
นะครับ
ตบมือ แรงๆสักสามชุด
นอกจากทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่แล้วยังมีเพลงสะท้อนสังคมด้วย
เออ
ครับ
ใช่นะฮะ
สอนเด็กด้วยเพลง
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ไม่หมดเพียงเท่านี้
ครับผม
ยังมีอีกฮะ
มีอะไรอีกครับพี่บาสพี่บอลครับ
ล่าสุดผมแต่งเพลงพิเศษก็คือแต่งให้กับพี่น้องทหารครับทั้งประเทศ
คืออยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ของทหารนะครับ
ครับ
อ่า
ครับก็คือเป็นเพลงที่พูดเกี่ยวกับ ปัญหาครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือจะบอกว่า
ครับผม
อยากให้ฟังเพลงนี้ครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารวมไทยเป็นหนึ่งครับ
อยากจะบอกพี่ทหารที่ว่าที่อยู่ตรงนั้นนะครับจริงๆคุณคือฮีโร่นะครับ
อืม ครับ
อ๋อ
คือบอกว่า
ที่พวกเราอยู่นอนหลับฝันดีกันทุกวันนี้เพราะว่ามีพวกพี่ เหนื่อยอยู่ตรงนั้นอยู่ไงฮะ
เปิดนิดนึงได้ไหมฮะ
อืม
เปิดทั้งยาวๆก็ได้ครับ
เปิดทั้งเพลงเลยนะครับ
ยาวๆก็ได้นะครับผม
เดี๋ยวอยากให้ฟังกระดิ่ง
อยากให้
นี่เลย
ปลุกใจมาก
ครับ
ฆ่ามัน
เฮ้ย ปกป้องชาติไทย
จากบ้านมาแสนไกล หวังเพียงให้ไทยเป็นสุข จะไม่ยอมให้ไฟลุกด้วยมือคนไม่กี่คน จะทุ่มจนสุดแรงกาย แม้ตายก็ไม่เสียดาย เพื่อยุติความวุ่นวายให้ไทยสงบเหมือนเดิม สามจังหวัดชายแดน ต้องเป็นพื้นแผ่นเดียวกัน จะไม่มีวันที่ไทยจะต้องแตกร้าว จะขอทุ่มเทพลัง ด้วยเกียรติชายชาติทหาร แม้จะต้องแลกด้วยวิญญาณก็พร้อมรักษาแผ่นดินนี้ จะขอทำเพื่อชาติไทย แม้กายต้องถูกไฟเผา จะปกป้องคุ้มครองพี่น้ องเราและรักษาอธิปไตย
นะอย่างน้อยเราก็ไม่ลืมนะว่าพี่ๆเขาก็เหนื่อยแทนพวกเราอะนะฮะ
ใช่ครับ
ถูกอย่างที่พี่บาสบอลบอกแล้วครับ ทุกวันนี้ที่เรานอนหลับสบาย เพราะว่ามีพี่ๆพวกนี้คอยเสียสละปกป้องแผ่นดินไทยอยู่
โอ้โหอัลบั้มนี้ขนลุกมากเลยครับ
อืม
คือแบบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแต่เพลงนี้เป็นเพลงพิเศษครับไม่อยู่ในอัลบั้ม
เพลงนี้ผมเพิ่งได้แต่งเมื่อมันสักเดือน2
ฮะฮะ
เดือนที่แล้วครับ
อ๋อก็
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเห็นศิลปินร้องเพลงก็เธอรักฉันเธอไม่รักฉันเธอทุ่มเทให้ฉันอะไรเกี่ยวกับเรื่องรักๆแต่นี่
อืม อันนี้พลิกไปร้องให้แบบว่าความรู้สึกของผู้หญิงเลย
เออ
นะฮะแล้วก็ยังมีเพลงที่แบบสอนวัยรุ่นได้
ใช่แล้วก็มีเพลงที่แบบว่าบ่งบอกถึงพวกเราเนี่ยดีใจที่มีพี่ๆทหารคอยปกป้องแผ่นดินไทยอีก
นะ
ใช่
นะฮะ
อืม
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับเราจะให้พี่ๆบางแก้วเดี๋ยวฝากกันสักหน่อยละกัน
ใช่ครับ
นะฮะเชิญได้เลยครับเต็มที่เลย
อัลบั้มใหม่ของพี่เลย
ก็นี่ก็เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้มาสัมภาษณ์ที่
ใช่
EFM นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณมากสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ยังติดตามกันมาตลอดแล้วก็ยังให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับก็ฝากผลงานนะครับอัลบั้มใหม่ล่าสุดบางแก้วอัลบั้มพัฒนาการนะครับหวังว่าคงจะถูกใจกัน
อืม
อยากให้ฟังเพลงก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบซื้อนะฮะเข้าไปฟังที่
อ่า
gmember.com นะครับบางแก้วอัลบั้มพัฒนาการนะครับคิดว่าอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ดีหนึ่งอัลบั้มนะครับเพราะว่าการที่เราหายไป5ปีเนี่ยมันทำให้เราเกิดหนึ่งอัลบั้มที่เราไม่ต้องทำงานแข่งกับเวลา
ครับ
เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนฟัง
อืม
ก็เลยอยากให้คนฟังฟังก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าอัลบั้มนี้มันมีความคุ้มค่าการจะซื้อสะสมหรือเปล่า
ครับ อืม
ถ้าคิดว่าสะสมฟังแล้วคุ้มค่าก็อุดหนุนได้กันนะครับ
อ่าเรามีพวกรหัสดาวน์โหลดไหมครับพี่
อ่าโอเค
มีครับ
ดอกจันครับ1238313นะครับต้องเติมเงินมือถือก่อนนะครับไม่งั้นไม่ได้เพลงนะครับโทรศัพท์บ้านใช้ไม่ได้นะครับโทรศัพท์ตู้สาธารณะใช้ไม่ได้นะครับ
อ่
โอ้ดิ
ฝากแค่นี้ครับ
า
ขอบคุณมากครับที่ดักทุกทางเลยนะ
ครับผม
ดอกจัน1238313 นะฮะติดตาม
8313ครับ
สามารถโหลดเพลงของบางแก้วได้
ได้
ได้ครับ
แล้วรวมถึงทาง Facebook ไหมฮะเผื่อน้องๆเนี่ยที่แบบฟังบางแก้วอยู่แล้วจะติดตามผลงานของบางแก้ว
เดี๋ยวนี้เราโลกพัฒนาแล้วครับพี่บาสเมื่อก่อนเราต้องเขียนจดหมายหากัน
จดหมาย อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวนี้เรา
Facebook
Facebook แล้วมี Facebook
มีเราก็มีบางแก้วแอปบ้านะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีบางแก้วร็อกแบนด์แล้วก็มี
ครับ
We Love บางแก้วนะครับก็เข้าไปทักทายกันได้ครับ
We Love บางแก้วนะครับ
อืม
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับพี่ๆบางแก้วที่มาแวะเวียนที่คลื่น EFM ของเรานะ
ครับผม
ยินดี
ครับ
ยินดีครับ
ครับผม
ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่ก็มาอีกเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ได้ครับได้เลยครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ค
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
รับ
เดี๋ยวเราจัด ซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วกันเกลียดคนหลายใจ
ครับผม
ให้ได้ฟังพร้อมกันเลยนะครับ
E-Inside
โดย B-Trend Gift Fest ทุกไลฟ์สไตล์ของขวัญโดนใจ ที่ The Mall Emporium และ Paragon วันนี้ถึง 2 มกราคมปีหน้า
ไว้ใจ ก็เจ็บเองทุกที หัวใจที่มีมันเจ็บจนทนไม่ไหวเกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีแต่ผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแร งที่มี สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้ง สุดท้ายก็ลืมตัวเพลอใจ อีกแล้วเจ็บช้ำซ้ำกี่ครั้งก็ไม่จำ แค่เธอทำดี หัวใจก็อ่อนไหว คิดว่าเธอนั้นรักกันจริง มันก็เรื่องเดิมๆ ที่เจอมาซ้ำๆมาทำให้รักแล้วก็ทิ้งไป ไว้ใจ ก็เจ็บเองทุกที หัวใจที่มีมันเจ็บจนทนไม่ไหวเกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีตาผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแรงที่มี สุดท้ายก็ต้องโดนทิ้ง เกลียดอะไรทำไมต้องเจออย่างนั้น เกลียดคนหลายใจ ทำไมยังต้องเจอ เชื่อเธอทุกที ก็มีตาผิดหวังทุ่มเทหัวใจ สุดแรงที่มี สุดท้ายก็ต้องทิ้ง เกลียดอะไร ทำไมต้องเจออย่างนั้น
94 EFM Great Gossip, Great Music.